ดีมากเลยฮะดูนี่ไม่โอ้เขียวปึ๊บเลย
เขียวพอหลังจากใช้ประมาณกี่วันคะเขียวขึ้นมาเนี่ย
รอบแรกอะอาทิตย์หนึ่งอะ
อาทิตย์หนึ่งก็คือตอนแรกเหลืองแบบ
ขึ้นละ อืม
เหลืองเหลืองเป็นเทียนทองเลยนะคะ
อ่า
หลังจากใช้ก็กลับมาเขียวเป็นพริกเหมือนเดิม
จับเขียวเป็นที่
เป็นต้นพริกเหมือนเดิม
อ่า
เจ็ดวันนะคะ ก็เห็นเขียวกลับมาเหมือนเดิม
เขียวขึ้นมา
ก็คือพืชสามารถดูดกินอาหารได้ สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานเข้แดงนะคะ ก็ลงพื้นที่กันที่ร้านปัญญาการเกษตรค่ะ จังหวัดแพร่ อันนี้ก็อยู่กับเกษตรกรผู้ปลูกพริกซอสนะคะ พ่อช่วยแนะนำตัวให้หนูหน่อยค่ะ
ผม จำลองมาแก้วครับบ้านมายางไหลทุ่งครับ
อันนี้อยู่อำเภอ
ลองกวาง
ลองกวางใช่ไหมคะ พ่อปลูกพริกซอสทั้งหมดกี่ไร่คะเนี่ย
สองไร่
สองไร่
ครับ
ก่อนที่ทีมงานเข้แดงของเราจะเข้ามาใช่ไหมคะ
ฮะ
พ่อมีปัญหาอะไรบ้างนะคะ
ก็มี ใบเหลืองใบเป็นจุดเป็นด่างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใบ ใบเป็นเชื้อรา เชื้อราจุดตากบ
อ่า อ่า
แล้วหลังจากที่ใช้ชุดนิวคาร่าไปแล้วเนี่ยค่ะ เชื้อราตัวนี้ยังเห็นลุกลามอยู่บ้างไหมคะ
ไม่เห็นมีเลยฮะ
ก็ไม่ไม่ลุกลามเลย
อ่าไม่ลุกลามเลยใบเขียว
ใบเขียว ใบเขียวดี
อ่า
ไม่มีไม่มีใบจุดตากบ
อ่าไม่มีเลย
แล้วหลังจากที่ใช้ ผลิตภัณฑ์ชุดบำรุงเอ่อขาดธาตุตอนแรกขาดธาตุใช่ไหมคะ ขาดธาตุ อันนี้ใบเหลือง เหลืองทั้งทุ่งเลย
อ่า
แล้วหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ชุดบำรุงก็จะมีซีไวท์ใช่ไหมคะ มีคู่ดก แล้วก็มีไวโทนิก เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ดีมากเลยฮะดูนี่ไม่ โอ้เขียวปึ๊บเลย
เขียวพอหลังจากใช้ประมาณกี่วันคะ เขียวขึ้นมาเนี่ย
รอบแรกอะอาทิตย์หนึ่งอะ
อาทิตย์หนึ่งก็
อ่า
คือตอนแรกเหลืองแบบ
ขึ้นละ อืม
เหลืองเหลืองเป็นเทียนทองเลยนะคะ
อ่า
หลังจากใช้ก็กลับมาเขียวเป็นพริกเหมือนเดิม
จับเขียวเป็นที่
เป็นต้นพริกเหมือนเดิม
อ่า
เจ็ดวันนะคะ ก็เห็นเขียวกลับมาเหมือนเดิม
เขียว ประมาณ
ก็คือพืชสามารถดูดกินอาหารได้ ได้ดีขึ้น แล้ว หลังจากที่ใช้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ที่น้องบอกมาก็จะมีชุดเชื้อรา แล้วก็ชุดบำรุงเนี่ย พ่อจะถามพ่อว่าสิบคะแนนเนี่ย พ่อให้คะแนนสักกี่คะแนนดีคะ
ให้สิบเลยให้เต็มสิบเลยครับ
อ๋อให้ให้เต็มสิบเลยค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ก็คือ
<laughs>
ใช้ได้ผลจริงๆใช่ไหมคะ
อ่าได้จริงๆครับ
ได้ผลจริงๆ ยังไงหนูก็รบกวนฝากพ่อแนะนำบอกต่อแปลงพริกข้างๆ ข้างหน้าข้างหลัง
ครับครับ
ให้ด้วยนะคะ
ครับ
ในวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ <chuckles>